นะครับ คือใจ๊น้ำเย็นนะครับเนอะ เทลงไปเลย เอาฝาอุดไว้ สักกำ นี่นะครับ มันนอก
สวัสดีครับ
ว่าไป
วันนี้เฮามาปะกั๋น
อ้าว ปิดเลย
เป๋นประจ๋ำกับ
ครับ
ทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมา
สวัสดีครับ
ติดตามกั๋น
นะครับ วันนี้ โอ้ ไอ้เบียร์มาเจ๊าหน่อยนะครับ เนอะ
บ่ได้ก็อย่า
ชอบไอ้ซัก อันนี้มาฉลองกั๋นนิดหน่อยนะครับ นี่ วันนี้เทลาน นี่นะครับ เอาปูนมาใส่ละตอนนี้ครับ ยังบ่เถิงปูนเตื้อนะครับ กั๋วฝนตก เลยเอาอย่างกึ่งก่อน เลยมีเมนูเด็ดนะครับ แลงนี่ นี่ครับ มาผ่อกั๋นเลยครับ นี่แหละครับ เฮาจะต้มเปรตป๋าเย็นนะครับ หรือปลาไหลบ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยววิธีก๋านน็อกนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ เนอะ นะครับ เดี๋ยวลองต้มเครื่องให้มันเรียบร้อยก่อน อันนี้ก็มีหอมแดง หอมขาวนะครับ จะไคร้นะครับเนาะ ข่า ขมิ้น ขาดบ่ได้คือส้มป่อยนะครับ นะครับ เครื่องต้ม อ้าว ใส่เม็ดผักชีลงไปครับ ครับ เม็ดฝาเขียว ใส่หมดเลยนะ
โอ้ นิดเดียวเหรอ
จริงๆ มีขวดใหม่อยู่ ใส่หมดเลย เดี๋ยวคั่วลาบอ่ะ
นักไปก่อนนะ
พอ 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 ซีอิ๊วดำครับ ใส่ให้หน่อยนะครับ ปิดฝาไว้ตรงนี้ นะครับ น้ำออกสีแดงๆ หน่อย ต้มเปรตสมัยบ่าเก่า วิธีก๋านน็อกปลาไหลนะครับ คือใจ๊น้ำเย็นนะครับเนอะ เทลงไปเลย เอาฝาอุดไว้ สักกำครับ นี่นะครับ มันน็อก
มันเปิ้นไปว่าอย่างน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็น
เป้เหรอ คั่ว
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่น้ำแข็งนักๆ นะครับ น้ำนักๆ
กะหล่ำต้ม
เดี๋ยวจะลงหม้อแล้วครับ น้ำเดือดละนะครับ
ปลาป่องเหรอ มากเลย
กดจำกระเย็นเนาะ
โอ้ย ถอกบ่มก็บ่ได้
ถอกเลย
ถอกเลย ถอกเลย
ครับ
มันดิ้นหนา
ว่าเลย
อ้าว ปิดเลย ครับ อะไรอ่ะ อ๋อ โทษ แตกหมดละ โอ้ ตายแล้ว ผมได้อยู่กำเดียวผมได้ ผมพอ จะเละล้ำไปแล้วนี่นะ
ล้างหาอู้กั๋นเนี่ย เต็มไม่รู้ตันอยู่
เตะกวาดปิดกั๋นเลย
เออ กำเดียวอ่ะ เมนูนี้เร่งด่วนครับเนอะ มา คือขนาด ส้มเดี๋ยวใส่หมูดูนนะครับ
มากไปก่อนนี่
เออ
พอดีเนาะ
เออ มันตันหันนะกำแม่ กล้องมันได้ กล้องมันได้ใส่มันกำ
เฮ้ย
เอ้ย เปล่าคน
บอก
มา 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 พร้อมเสิร์ฟ กิ๋นได้ใส่ท่าเขา เดี๋ยวผมว่าคงจะตวยมันหลายคนอยู่นะครับ
อุ้ย
นี่ ขังไว้สัก 3 วันนะครับ
เป๋นตั๋วครับเนาะ ไอ้เนาะ
เออ เป๋นตั๋วเลย อ่ะ น้ำใส่กั๋นนี่ เตรียมมะนาวไว้เนอะ เดี๋ยวผมไปจี่พริกแห้งใส่ตวยเบียร์
ฮะ
พริกแห้ง
เอ๊ะ
ดังไฟแต๊ๆ มะนาวต้องมาอันดับแรก
โอ้
ตักคนละตั๋วเลยนะครับ ต้องมาแบ่งก้อมแบ่งย่อย ขออนุญาตเอาตั๋วน้อยๆ หน่อย ใส่
ลูกผู้จายต้องกิ๋นเผ็ด
เอาใส่หม้อมันตวยนะ
ออกคนละแก่นกึ่งออก
นี่ ปะโถ
นี่ เออ ปอ ไข่เต็มต๊อง ปะโถ
กะ
กำลังจะคาวกะฮะ
โอ้ อันเปิ้นดิบอยู่กะฮะ เบียร์
คาวเหรอ
อันเปิ้นดิบอยู่กะ ไอ้เหย
ใส่สักบึ้งกะ
ว้า ไข่อะ ป๋าสะเด็ดตี้ในบ่อเนี่ย ในต่อเนี่ย
จะได้
ไปเอาสังกะสีไปโป๊ะเปิ้น บ่ใจ้มันตั๋วตุ้ยๆ เนี่ย มีมันตั๋ว
ไข่ละ อ้วน
อ้วนไปอะ อ้วนอาหาร
อาหารอะ
เออ
เอาซักใส่ก่อน ยาฆ่าเจื้อ แก้คาว
มา
เออ วันนี้กับทีมงานเฮาเทอัน
เดี๋ยวมันเคี้ยว เดี๋ยวมันเคี้ยวไอ้
ผลงานเฮาออกมาผ่านแล้ว
สุดยอด สุดยอด นี่ครับ
80% ก็ถือว่าดี มันจะเต็ม 100
เออ ไอ้วัดเข้ามาก็น่า
บ่เต็ม 100 เตี้ยนี่
คือต่างจอดรถอะ
<laughs>
ยี่เนาะ ย่อย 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 ย่อย
พบจะดีเหมือนกันหมา
ใส่เกียร์เงาเนาะ
นั่นแหละ
ปลาไข่อะ ปลาไข่อะ
เออ กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นะครับ
ปลาไข่ ปลาไข่ อร่อย
เนี่ย ตัวนี้ไง เอาไปเป๋นตั๋วเลย แล้วเอาถ้วยมาใส่
เออ นี่
จิ้มหางกั๋น
ลูกเฮ้ย ลูกเฮ้ย
ถ้าเป๋นนักเลงก็ต้องกิ๋นหาง
เนาะ อันนั้นหมก อันนั้น
กิ๋นตังต๊อง กิ๋นตังปาก
อะสิ เนาะ
โอ้ ใจ้ละ
เออ ใจ้อยู่ ใจ้อยู่ นะ ความจริงอยู่ ความจริง สดน้ำเลย กลมกล่อม กลมกล่อม กลมกล่อม
ได้เนาะ
ครับผม
อันนี้หมูเฮาไปเลี้ยงเจ้าตี้มานะครับ ก่ำลังกรอบเลยนะครับ นี่ ย่างเพิ่ม
นะ นั่นก็ซวกนะ แล้วก็นั่น
ผู้ส่งนี่
หนังกรอบ หนังกรอบ
ไปขวาย
จากนักเรียน
ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยคอก มันก็ 1 กิโลถุงโน้นน่ะ เนาะ ทำพวกนักเรียน เอาอยู่เนี่ย
แม่นอนก็กิ๋น
เดี๋ยวก็
บ้านพัก
ยำผัก
เออ
บ้านหลังใหม่นะ
หลังนี้มีสองหลังเนาะ พี่ ผู้สมชายเนาะ อาจารย์มี
ข้าวปนลำของเนี่ย
เนี่ย แหมหลังนึ่ง เจ็บ สายสุนี
หลัง
พี่ ผู้ประสงค์อยู่แหมหลังนึ่ง ลุ่มพี่นะ
ลุ่มสุดอะ นักร้องโดนแบน
นักร้อง
นักร้องโดนแบน หิวอะ
ต้มเผ็ด
เออ จูบหัวมือเรียบมาอะ เออ จักออ
นักแค่ช่วงนี้ คิวยาว
คิวยาวอะ ดีนะ ช่วงนี้มันได้ซื้อชุดกระโปรงอะ
ปรุงมันเนี่ย ใส่มะนาวด้วยเนี่ย นาง มันส้มนะ
ส้มเหรอ
ส้มเนาะ โอ้ เสี่ยเอกมาแอ่วแล้วครับวันนี้
คนแรกรถไถ
อ่ะ เอก ได้จากเป๊กเลย
นี่ เอกรถไถเขาก็มาปรับตี้หื้อนะครับ วันนั้นน่ะ หลังเทวันนี้
เอกรถไถหลายๆ ขอหื้อถูกรางวัลตี้ 1 แหมสองใบเด้อ
ถึงว่าแล้ว กาแล้ว ตึกเนี่ย
แต่หื้อเป๋นเอกถูก
เอามาเพิ่มให้มันนะเอก
ตอนแรก
เก้าคิวนะ
ตอนแรก นี่ ตอนแรกคนก็คิดว่าอันนี้
มันไม่ปีดาว
เบียร์ ใจเย็น นั่งก่อน นั่งก่อน ฟั่งไปไหน
เดี๋ยวมาหันไปก็มันจะมืดละ รถมีไฟ
โอ้ ไปเลอะไฟอะ
ซอยนั้นไปอยู่นะ
โอ้ย ลีลานี่ มันน่าจะ
เข้ามา มันมีสองเส้น
เออ
ตี้ออก ตี้ขวา ตี้
เด้อ
เก้า
เออ
เดี๋ยวจะไปใจ๊หนังอยู่ ใจ๊หนังละไว้หั้น
อ๋อ โหนะ เปิ้นฟั่งไป โหนะ ไปเลอะอะ
เดี๋ยวจะไปเก้ายัง
ไปเอาหาเมียเปิ้น
เก้าฟาร์มเนี่ย
คืนมันก็เดือดร้อนแล้วครับ มันน่ะ เปิ้นจะไปแอ่ว บ่ได้ไปสักกำอะ
เจ้าตี้ให้
ตกลงไปก่อ
เจ้า
ไป
ตอนนี้ว่า
เออ เนี่ย
บ้านเอกครับ บ้านปีดาวนี่เจ้า
บอกว่า
เข้าซอยหั้น
โอ้
โดนข้อเนี่ย ต้นไม้เนี่ยนะ
ตอนนี้น้องบ่าวผมแวะไปแอ่วหานะครับ แจมก่อนสักหน่อย ซ้ำปีเกิดเหมาะ ป๋าเยี่ยนกิ๋นได้ กิ๋นหมูปิ้งแล้วกั๋น เอาว่าตังหลังมันใส่นะไง
เอามาสับก่อนน่ะ
เออ สับกิ๋น มาแล้วครับ สาวจีน
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วก็บ่ได้แล้ว
00 ถึง 99
อั้นอย่างพ่องวันนี้
สปะอั้นร้อยเลขแกอั้น เอ้ย อั้น
ไม่อั้นบอด อั้นไม่อั้นบอด
แล้วปีนไปแหม 200 เลข
03 แก่นนะ
03 แก่นก็บ่เหลือ
ผมสามแก่น
มันมี เอาไปหมด
มันจะใผซื้อแล้วเนี่ย มันจะใผได้ มันใผ
เจ้าไปทำบุญมา เดี๋ยวจะเอาหวยก็พอนะครับ แล้วเอาธูปก็พอนะครับเนอะ
บ่ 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 มันเนี่ยแบบเป็นค่าใช้จ่าย เติมน้ำมันผม
แต่
กับข้าว
โอเค โอเค
นี่ก็เมนูกับเหล้านี่เหมาะ
ก็ขายได้เห็นน้ำ
เอา เอา เอา
หมดเลยแหวนหมดเลย
697 เนี่ย เลขรถอีหยัง
แต่ม่วนไหวแล้ว เดี๋ยวจะมัน
รถขาว
ของแท้
รถขาว
ของแท้ ใส่กับมันปึ๊ก
เต็มหมด
คนซื้อเลขหมดก่อน เต็มหมดก่อน เอ้ย บ่ได้สตางค์
ใส่ตั้งหลัง หลังใหญ่น้อยเดียวผมได้กระจุ่ม
อันนี้จะดวงดีดิ
อันนี้ก็บีบแอวของพี่กันเนาะ อันนี้
ซื้อหวย คุณก็ขายแล้วหมดละ
ของแท้ ของแท้
ได้อยู่ ผมเห็นบอกผมได้อยู่
ถ่ายวิดีโอแล้วตอนเนี้ย โอ้ ตอนนี้เหลือหยอมๆ แยมๆ แล้วเถอะ ละกั๋นหมดแล้วหั้น เดี๋ยวนี้ เออ หายหมดแล้วแก เสีย ไอ้หยังอะ ไอ้เบียร์เนาะ ไปละนะครับ เสี่ยเอกครับ เกมเขาก็เอาเบาๆ กั๋นตอนนี้นะครับ ต้องเพลงเบาๆ ก่อน ใจเย็น เดี๋ยวไอ้เอ็มออกเต็มหน้า เดี๋ยวเมียว่าจะมา
แซ่บครับ
มาติดตามไอ้
วันนี้มาเยี่ยมลูกค้าครับ ลูกค้าซื้อปูนเนอะ
เออ นี่ของเสี่ยเอ็มนะครับเนอะ นี่แท่นปูนนี่ เดี๋ยวน้องฮัก เดี๋ยวต้องขอลดสัก 10 เปอร์เซ็นต์ 50 เลยกันนะ
50 เลยกัน
เดี๋ยวผมจะลดหินนะครับ
ลดหิน ลดทราย ใส่น้ำ เออ โอเคครับ แล้วโฆษณาไหนไอ้แถวแม่จันบ้านเฮาอะ บริษัทไหนเหรอ
อ๋อ ส.เชียงดอยครับ
ส.เชียงดอย
ส.เชียงดอย
อยู่
จันจั่วครับ
จันจั่ว
นะครับ เทปูนนี่ปูนแข็งมากเลยครับ
แข็งตั้งแต่อยู่ในรถละ
ลงกับน้ำ เอาม่วนๆ กันนะครับ เอ๊ะ ผู้จัดการดอยหลวงนะนี่นะ กุ้งนา
ผู้จัดการ
ผู้จัดการดอยหลวง ทักทายได้นะครับ อย่างเหรอ อย่างนั้นมะ
ส.เชียงดอย
ส.เชียงดอย เออ โอเคครับ แผ่นปูนนะครับ สั่งได้ ลดทุกอย่างนะครับ สั่ง อย่างนั้น
อ่ะ สั่งปูนเนี่ย
อ๋อ สั่งปูนละ
โอ้
อ๋อ ใช่ สั่งปูนอยู่ แต่ว่าเสียก็กงนาง เติมน้ำหนักอีกอะ ใช่เนาะ อันนี้คุณภาพอะครับ นี่ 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 เดี๋ยวนี้นะครับ ที่จอดรถนะครับ
ปูนผมนี่เป็นปูนไฮบริดนะครับ
ไฮบริดเลยครับ
ไฮบริดกะ
โอ้ ประหยัดน้ำมันครับ
ไม่ ปูนไม่
เอากะ ไฮบริดมันประหยัดน้ำมันเจ้ อ่ะ สนุกสนานกันไปนะครับ โอ้ นี่ขอบคุณน้องๆ นะครับเด้อ นะครับ มาร่วมแจมด้วยกัน เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย โอเค โอเค นางเดี๋ยวออกว่าเดี๋ยว
เฮ้ย นายเนี่ย เสียเตียวมา
เลขออก เลขซัก โอเคนะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากเนอะ วันนี้มาช่วยกัน
ครับ
เทลานปูนนี่คือมันเรียบร้อย เสร็จไปบางส่วน โอเค ดูดี โอเค ครับ เออ เอาไว้ปะกันใหม่เด้อ ครับผม ครับ ตอนนี้น้องๆ ก็เดินทางกลับละ ตั้งแต่มาเจ้าแล้วนะครับ
เดินทาง
โอเค ซักไปไปเนอะ
ครับผม
โอเค โอเค ครับ ในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ก็มีคลิปอะไรนะ ต้มเปรตปลาเย็นนะครับ ต้มเปรตปลาไหลนะครับ เดี๋ยวจะได้ชอบบรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเราปะกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ